หนุ่มคลั่งมือต่อยเอ๊ะจิรากรล่าสุดเข้าพบตำรวจค่ะ อ้างไม่ได้ตั้งใจทำไปเพราะเมาอยากขอไมค์ประกาศหาแฟนสาว แต่การ์ดห้ามเลยขาดสติค่ะ ล่าสุดเพจหมายจับกับบรรจงได้โพสต์ข้อความว่าหนุ่มลูกค้ามือต่อยเอ๊ะจิรากรอ้างไม่ได้ตั้งใจเมาแล้วอยากขอไมค์ประกาศตามหาแฟนสาวที่ทำงาน PR ที่ร้านแต่การ์ดห้ามเลยขาดสติดอดพบตำรวจแล้วค่ะ ตอนนี้ศิลปินเอ๊ะจิรากรได้เข้ารับการตรวจร่างกายแล้วมีบาดเจ็บเล็กน้อยทางค่ายขอประณามการกระทำดังกล่าวที่เกิดขึ้นกับศิลปินผู้ให้ความสุขบนเวทีและจะดำเนินการทางกฎหมายกับผู้กระทำผิดจนถึงที่สุดหากมีอัปเดตเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบในลำดับต่อไปค่ะ จากกรณีสังคมออนไลน์ได้มีการแชร์คลิประหว่างที่เอ๊ะจิรากรกำลังทำการแสดงอยู่ในผับที่ย่านรังสิตโดยในตอนนั้นเองได้มีลูกค้าชายคนหนึ่งค่ะเดินถือแก้วเหล้าขึ้นไปบนเวทีเหมือนกับจะขอเพลงในตอนนั้นทางการ์ดของร้านก็ได้เข้าไปห้ามแต่ก็ได้ถูกชายคนดังกล่าวเนี่ยผลักอกจากนั้นเจ้าตัวก็ได้เหวี่ยงมาต่อยไปที่นักร้องดังพร้อมกับสาดเหล้าในแก้วใส่การ์ดอีกคนของร้านก่อนจะถูกจับตัวไว้ค่ะ ต่อมาทางด้านของเอ๊ะจิรากรได้โพสต์ข้อความว่ารักในผลงานรักในตัวศิลปินเราทุกคนก็ควรให้เกียรติกันนะครับขอบคุณทุกความห่วงใยของทุกคนนะครับช่วงนี้นักร้องโดนกันเยอะจริงๆนอกจากนี้ค่ะทางค่ายมีเรคคอร์ดต้นสังกัดของเจ้าตัวก็ได้ออกแถลงการเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวเช่นกันโดยมีใจความว่าจากเหตุการณ์เอ๊ะจิรากรศิลปินในสังกัดค่ายมีเรคคอร์ดถูกทำร้ายร่างกายขณะทำการแสดงบนเวทีที่ร้านแห่งหนึ่งผ่านคลองสามจังหวัดปทุมธานีเมื่อคืนที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้ศิลปินเอ๊ะจิรากรได้เข้ารับการตรวจร่างกายแล้วมีบาดเจ็บเล็กน้อยทางค่ายขอประณามการกระทำดังกล่าวที่เกิดขึ้นกับศิลปินผู้ให้ความสุขบนเวทีและจะดำเนินการทางกฎหมายกับผู้กระทำผิดจนถึงที่สุดหากมีอัปเดตเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบในลำดับต่อไปค่ะ ล่าสุดเพจหมายจับกับบรรจงได้โพสต์ข้อความว่าหนุ่มลูกค้ามือต่อยเอ๊ะจิรากรอ้างไม่ได้ตั้งใจเมาแล้วอยากขอไมค์ประกาศตามหาแฟนสาวที่ทำงาน PR ที่ร้านแต่การ์ดห้ามเลยขาดสติดอดพบตำรวจแล้วค่ะสำหรับเรื่องราวดังกล่าวนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะทาง จาม ดอท คอม จะรีบออกมานำอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในทันทีค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ